ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับสวัสดี ยามมื้อแลงพี่น้องยามบ่ายนะครับ เพิ่ง ได้รับข่าวดีไป เมื่อวันที่12เนาะพี่น้องเนาะ22ครับ22ที่ผ่านมานี่ครับ วันนี้วันที่28ครับเจ้าหล่อมาอยู่นำ6มื้อพี่น้อง ตอนนี้จากไปแล้วครับ ตายต่อหน้าเลยพี่น้องตายคามือเลย เป็นคอดอกครับพี่น้อง มาเป็นช่วงกลับมาอยู่ในกรงนี่แหละครับตอนก่อนหน้านั้นบ่เป็นหรอกเพราะว่า ผมจะป้อนยาป้อนน้ำมันตับปลานะครับมื้อนั้น มื้อที่ได้มานะมื้อแรกนะผมป้อนน้ำมันตับปลาไป ก็คอดีๆอยู่ครับพี่น้องบ่เป็นหยัง นะครับบ่ทันได้แก้บนอยู่ครับ ก็ ว่าสิแก้บนมื้ออื่นนะเพราะได้ของวางมื้ออื่นนะครับ มาตายก่อนพี่น้องแต่ก็บ่หยังครับก็แก้คือเก่าล่ะเพราะเจ้าของได้บนไว้แล้วนกก็กลับมาอยู่ นะครับก็สิแก้บนเพิ่นมื้ออื่นแต่ว่านี่เป็น เหตุสุดวิสัยครับนกมันเป็นคอดอก ผมก็บ่ได้สังเกตว่ามันเป็นเดะพี่น้องผมก็มันคือบ่ค่อยขันว่ะ มันคือเริ่มขันอยู่มื้อหนึ่งมีเสียงให้ฟังอยู่ นะครับมามันก็เป็นคอดอกอันนี้ มันก็สิไปติดมาแต่ข้างนอกดอกพี่น้องนะครับนกขนกำลังโป่งครับนี่ ป้อนน้ำมันตับปลาเข้าไปนี่ครับขนกำลังโป่ง ร่างกายกำลังสิดีขึ้นนะพี่น้องอุ่นๆอยู่ครับนี่ตายใหม่ๆเลยล่ะ พี่น้องเบิ่งครับคอดอกอู้อันตรายครับโรคนี้ คันไก่ก็ บ่มีเสียงขันหมดแล้วครับ นะครับ เนี่ย เป็นคอดอกครับผมขาวจากปากเลยครับ อันตรายครับนก ก็ตายแล้วครับพี่น้องจากไปนะครับด้วยสถิติ53แต้มนะครับจะรอ ปิดตำนานของแท้เลยครับบาดนี้ คันบ่ตายยังสิได้เห็นอยู่อันนี้ตายแล้วก็ บ่ยังล่ะพี่น้องเนาะจักสิว่าจั่งใดครับหาใหม่ครับของเล่น บ่เป็นหยังดอกครับมันจั่งใด เป็นเหตุสุดวิสัยพี่น้อง เป็นคอดอกตายนะครับมาอยู่นำ6มื้อกลับมาอยู่ อุ่นๆอยู่ครับคิงอุ่นๆอยู่ นะครับ โอ้เสียดายครับ มื้อนี้ก็กินเหยื่อปกติพี่น้องนี่ กินเหยื่อยังปกติอยู่ครับแต่ว่า มันกินแล้วมันสะบัดคอนะผมก็สังเกตเอ๊ะมันเป็นหยังวะ อย่าว่าเป็นคอดอกเด้อเนาะก็เลย ไปมาก็แม่นอีหลีครับพี่น้อง กินแล้วกินแล้วกินเข้าลงไปก็สะบัดคอหมุนแกว่งคอไปแกว่งคอมานะครับ มันผิดปกตินะผมเคยเลี้ยงไก่ตีเนาะครับพี่น้องก็สิรู้จักดี คันนกเป็นคอดอกมันก็สิ ระบบการหายใจของมันมันสิบ่ปกตินะครับ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ก็เสียดายอยู่ครับเฮ็ดจั่งใดเนาะโรคภัยไข้เจ็บ รักษาไว้บ่ทันครับบ่รู้ว่าเป็น เพราะมื้อที่ป้อนยานั่นบ่เป็นหยังแหมครับคอดีๆอยู่คอแดงๆสีปกติครับบ่มีสีขาวขึ้นให้เห็น นะครับพอมาฮอดมื้อนี้ก็ มัน11มื้อแล้วครับไปอยู่ข้างนอก มื้อนี้ก็อาจารย์ยุทธนะครับ อยู่ปราจีนบุรีเพิ่นไปนำต่อเจ้าหนองบัวครับ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นตัวตนแล้วครับ เห็นแล้ว แต่บ่เข้าครับพี่น้องนะ เพิ่นว่าสิหาวิธีใหม่นะครับ จั่งสิจั่งใดจั่งสิส่งข่าวพี่น้องก็แล้วกันครับ สำหรับเจ้าหนองบัว เห็นอยู่ครับ เจ้าหล่อนะครับ จากไปนะครับ อายุกรง 2 ปีกว่าเกือบ 3 ปีนะครับ เกี่ยวข้าวปีนี้ครบ 3 ปีนะครับ มัน 3 ปีกว่าพุ้นบ่ล่ะนะครับ นกฝากซี่พี่น้องพุ้นน่ะ ขาวจากผากเลยล่ะ อยู่ในคอนะครับ นะครับ เป็นคอดอกพี่น้องนั่นเห็นบ่ ครับผม เอา ไปดีถึงสุขนะบักหล่าเด้อ ไปให้เกิดเป็นคนบาดนี้ อย่าเกิดเป็นนก เกิดเป็นคนนะบักหล่อ ไปสู่สุคตินะครับ อนิจจา วต สังขารา สังขารบ่เที่ยงเนาะพี่น้อง บ่มีหยังจีรังยั่งยืนนะครับ บ่ว่าบ่นก บ่ว่าคนก็ไป สิ่งมีชีวิตเกิดมาต้องตายซุคนนะครับ มีหยังคือกันล่ะ ครับ เสียดายอยู่พี่น้อง เสียดายครับ โอ้ รักษาบ่ทันนะครับ คันฮู้ก่อนหน้านี้ คันได้สังเกตก่อนหน้านี้ก็สิบ่มีปัญหาดอก อันนี้มันบ่ได้สังเกตนะครับ ก็คิดว่ามันบ่เป็นหยังเนาะ ก็บ่เคยรักษาเด้ครับ ผมบ่เคยรักษานกเป็นคอดอก นี่เป็นกรณีตัวแรกนะครับ แต่ไก่ตีเป็นคอดอกนี่เคยรักษาอยู่ ปิ้นออกมานะครับ เอาช้อนเขี่ยออก เอายาทาตะกี้ รักษาโรคคอดอกครับ แต่ว่านี่บ่เคยเฮ็ดครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะพี่น้องนะครับ โรคระบบทางเดินหายใจของสัตว์นะครับ เอา ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันตอนกลับไปบ้านครับผม สวัสดีครับ